ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าวันนี้สาวไทยของเราก็จะพบกับโปแลนด์นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นแมตช์ที่หลายๆคนรอคอยเหมือนกัน ซึ่งงานนี้อุ่นใจได้ครับ อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่าในการแข่งขันชิงแชมป์โลกของสาวไทยครั้งนี้ โค๊ชอ๊อดก็เดินทางมาด้วย แล้วล่าสุดก็มีภาพบรรยากาศของโค๊ชอ๊อดที่กำลังติวเข้มให้กับนักกีฬาของเรานะครับ นักกีฬาของเราทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจกันเต็มที่ ซึ่งแน่นอนว่าการมาชิงแชมป์โลกครั้งนี้สำคัญมากครับต่อคะแนนอันดับโลก ถ้าเราชนะได้มากที่สุด เราก็จะมีโอกาสที่จะขยับไปอันดับท็อป สิบ ใกล้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ที่เราจะได้เห็นโค๊ชอ๊อดมาด้วยตัวเองเลยนะครับ เรามาดูบรรยากาศนี้กันเลยครับ ขอบคุณภาพจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had